ตอนนี้6 โมงนะครับ คือวันนี้เราใช่
เท้ายัง
ฮะไง ไงเนี่ยวิดีโอนั่นเนี่ยไม่ได้รูป
อ้าวเหรอ
โอไง
ให้เขาถ่ายหมูให้ดีกว่า
สภาพ
รบกวนถ่ายหมูให้หน่อยได้ไหมครับ คิมลงไปกับ คิมลงไปคนแรกไง
เออตรงนี้เปล่าวะ ชอบเลยอ่ะ
ว่ามันเหมาะกับ
ถ้าเปียกน้ำอ่ะ เพราะถ้าเบรกอะมันจะ คือแรงโน้มถ่วงโลกมัน วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาลูกใช่แปลว่านามูไม่ได้เบี่ยงขึ้นมาข้างบน
ไม่ได้เบี่ยงขึ้นมานะ
ใช่ก็จริงไป เออ อาจจะงัดนี่นะบิลิปินนี่
เออนี่ไง
ท่านประธานบอกว่าชิวๆครับไม่เหนื่อย
วันนี้ต้องให้ได้20 โล หรือไม่ใช่หรอกเราขึ้นไปเสร็จปุ๊บลงไปถึง โอ้โห
เทพ ครับ ครับเทพดอยนอครับยังชิวๆครับ
ไม่ดิหนึบมาก นุ่ม
ใช่
เป็นไงครับ
นุ่มค่ะ
วิ่งเลยไม่ต้องหายใจเลยไม่มีลมหายใจเลยเหนื่อยไม่เหนื่อย
มีแต่คน
ธรรมทานบอกว่าจะขึ้น
ไอชมรมก็จะอยู่เชียร์
เปลี่ยนนะ
ไม่เห็นถนนดำ
ขับตามตากล้อง
ห้องหนึ่ง
ใช่คือสุดท้าย นะครับ เราจะสำเร็จแล้วครับ เทลหมีควายครับ
รองเท้าดีจริงครับรองเท้าดีจริง
พีพีเถื่อนเร็ว วิ่งมา
ไม่มี
โอ้โห
เอาละไอ้พวกไอ้คิมอ่ะ
จะให้นะ